ปลูกหญ้าไว้เลี้ยงตั๊กแตนเลี้ยงงัวบ่ครับจังปลูกหญ้า
ตัวนี้คือต้นเดือยครับ ลูกเดือย
ฮะ
ลูกเดือยที่เขาไปใส่กับน้ำเต้าหู้ไปใส่เฮ็ดเต้าส่วน
เอ้ามันแนวนี้ซั่นบ่ครับ
ไปเฮ็ดของหวานนี่ครับ คือลักษณะต้นของเพิ่น
อ้าวคือเป็นแต่อยากได้สายพันธุ์นำแท้เด้แบ่งเป็นหน่อบ่ครับหรือเป็นจั่งใดลูกเดือยนี่
ครับ ลูกเดือยนี่เพิ่นจะปลูกด้วยเมล็ด เมล็ดเพิ่นจะออกช่อข้างบน
อืม
ครับ ออกช่อข้างบนนี่ก็คือหลุมนี่บ่าวเชษปลูกประมาณ สามเมล็ด
ครับ
แต่เพิ่นแตกออกเป็นสิบเป็นเศร้าเด้
ป๊าดยามยามเฮามาเอานี่เฮาเฮาต้องใส่จั่งใดคือจั่ง
โอ้ยผมใส่สวิงตักเลยเอาหล่อไว้ยังสีก็พอพี่น้อง นี่
อ้าวแม่นบ่ครับ
ครับ ช่วงนี้ก็สวิงสอนเอาเลยท่านจะกินเช้า
โอ้
ยามมื้อเช้ายามมื้อเที่ยงสิมาสอนเอาท่านสิทอดน่าสนใจ
โอ้ น่าน่าสนใจ
ผมก็เลยนำมาปลูก
ครับตอนแรกผมว่ามันบักบวบ
ครับ
บ่แม่น
<laughs> ครับนี่
หมากหุ่นไห่
ผักหุ่นไห้
ผักหุ่นไห่โอ้นี่โอ้เป็นแต่อ่อมแซ่บอีหลีเนาะ
ใส่อ้อมใส่หยังนี่แบบ
อ่อมใส่บักหอยปังบ่าวเสียดได้บ่น้อนี่
โอ้ยได้พอดีกันเลยครับ
<laughs>
อยากได้หอยปังก็เอามาพี่มาเก็บผักอันนี้ไปอ้อมใส่กัน
เนาะ
นี่สิกบบ่เอาจับกบมาก็มาอ้อมใส่กันเนี่ย
โอ้ครับมาอ่อมใส่ผักหุ่นไห่มาอ่อมใส่ยอดบักบวบ
<laughs> ครับ ครับนี่เบิดเด้อ
มีเบิดซุอย่างอีหลีครับ
ถามว่าเขาปีหนึ่งในพื้นที่หนึ่งไร่เนี่ยมันได้เงินหลายบ่ เอา
บ่แล้วครับ
เอาแบบผลกำไรออกมาอีหลีเอาไร่ละพันเนาะครับ
ไกเทิงยาก
เหลือจาก หักหักลบกบทุนออกมาแล้วนะ
โอ้
ตัวนี้มันซ้ำสิเอาเงินพันหนึ่งนี่นี่เลียวเห็นบักแตงข้องเดียวมันก็ได้แล้ว
ครับ
ครับแม่นบ่ล่ะครับ
แม่นๆครับ
เออ
โอ้
บ่ต้องไปร่วมปลาบ่ต้องไปร่วมกบดอก
บ่ต้องไปร่วมปลากบหรือว่าบักหอกบักหอยที่เฮาเลี้ยงเลย
แม่นครับ
รับการเฮ็ดการเกษตรเนาะ
ครับ
ถ้าเมื่อยถ้าท้อแล้วมันก็บ่อยากเฮ็ด
ครับมีแต่อยากเศร้าเด้ เฮาหาเฮ็ดงานกรุงเทพเฮาไปหาเฮ็ดงานหม้องนั้นหม้องนี้ครับคันเฮาเฮ็ดแล้วเฮามีความสุขให้เฮ็ดโลดมาถึงทาง
ครับ อืม
แล้วเงินมันสิเข้ามาเอง
ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงครับมื้อนี้นะครับบ่าวศักดิ์ศรีพาพี่น้องมาชมนะครับการบริหารจัดการพื้นที่น้อยๆครับประมาณไร่หนึ่งนะครับเฮ็ดสวนแบบผสมผสานมีกินได้ขายมีใช้แล้วก็ในครอบครัวของเฮานี่มีอาหารแบ่งปันอยู่ตลอดเวลานะครับหม่องนี้เพิ่นเฮ็ดได้ดีดีครับพี่น้องเอาไปเป็นแนวทางเด้อครับพี่น้องเพื่อพัฒนาสวนเกษตรของเจ้าของเนาะครับมื้อนี้เฮาสิมาพ้อกับเจ้าของสวนคนเก่งเลยเนาะครับก่อนอื่นเฮามาสวัสดีเพิ่นก่อนครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับอ้าย
ครับแนะนำตัวหนะครับผม
ครับผมเชษฐ์คนสวนคนไร่เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับกับกิจกรรมในสวนนี่นะครับพี่น้อง
อืม มีหลายอย่างเนาะครับอยู่นี่ผสมผสาน
ครับหลายอย่างหลายแนว
พื้นที่จักไร่ครับผม
พื้นที่ประมาณไร่หนึ่งครับ
ทั้งเบิดนี่
ประมาณไร่หนึ่งก็จะมี
ไร่หนึ่ง
ครับมีการเลี้ยงกบ
โอ้
เลี้ยงกบกบก็เป็นกบแบบสะอาดน้ำใสนะครับพี่น้อง
ครับ
น้ำใสบ่ต้องเปลี่ยนน้ำบ่ต้องเฮ็ดหยังเลี้ยงไว้ในคลองกระชัง
เลี้ยงไว้ในคลอง
ครับ
การเลี้ยงกบนี่เขาว่ามันกินอาหารเปลือง บ่าวเชษฐ์มีแนวใดแหน่
บ่ครับ มันมีสูตรลดต้นทุนครับพี่น้อง
แม่นบ่ครับให้แนวใดแหน่ครับผม
ครับ แหนแดงครับแหนแดงจะมาให้ช่วงเที่ยง
โอ
ครับ
้
อาหารจะจะจะเกลือเช้ากับแลง
ครับ
ครับก็บ่ต้องให้หลายให้เพิ่นกินแหนแดงช่วงเที่ยงอัดเข้าให้เต็มเลย
โอ้เป็นอาหารว่างให้กับเพิ่น
ครับ ครับเพราะว่ากบนี่เพิ่นจะกินอาหารลอยน้ำแหนแดงเวลากบมันดิ้นมันจะลอยมามันก็สวบครับ ก็กินมันก็อิ่มท้อง
อืม ครับ
ครับ
โอ้ พี่น้องเอาไปเด้อครับมันเป็นวิธีการที่ผู้ใดก็บ่เคยเว้าให้ฟังก็ได้ยินจากบ่าวเชษฐ์มาเอาไปลองเบิ่งสวนเจ้าของเบิ่งเด้อครับเบิดแม่นบ่ครับอาหารแหนแดงให้มันกิน
ครับ อุ้ยเอาให้ช่วงเที่ยงช่วงแลงมานี่ก็เบิดแล้ว
โอ
ครับถือว่ากินดี
้
กินดีแล้วก็แหนแดงมันสามารถที่จะขยายพันธุ์เองได้เราบ่ต้องไปซื้อเขาดู
โอ้ก็เป็นการประหยัดต้นทุนแฮง
คือหัวอาหาร ครับ
โอ้ยอดเยี่ยมนะครับเอาพาชมกิจกรรมแนวอื่นนะครับหนึ่งไร่ใส่ทุกอย่างของบ่าวเชษฐ์นะครับพี่น้องครับ
ครับสำหรับพื้นที่ตรงนี้เนาะบ่าวศักดิ์ศรีเนาะ
ครับ ครับ
ครับก็คือแต่ก่อนแต่กี้นั่นมันจะเป็นพื้นที่นา ครับ
อืม
นอกจากเฮ็ดนาเฮ็ดข้าวแล้ว ข้าบ่มาปรับยกเฮ็ดจังซี่มันก็ปลูกแนวอื่นบ่ได้
โอ้ตัวนี้โยกโดยการ
ใส่แมคโคร
ขุด แมคโครขุด
ครับ ใส่งบ แปดพัน เท่านั้นเด้
ทั้งเบิดนี่บ่ครับ
ครับบ่หลาย
โอ้ครับพี่น้องคุ้มค่าแฮงเด้อครับแสดงว่าบ่ได้ขุดเลิกปานใดตินี่ครับ
<laughs> ขุดอยู่ประมาณเมตรห้าสิบ
อืม
หนึ่งเมตรห้าสิบแต่ว่าขั้นคู่นี่บ่าวเชษจะเฮ็ดให้มันกว้างเลย
ครับ
รถไถสมเขาได้เขาไถร่องได้สามารถที่จะปลูกพืชอายุสั้นได้
โอ้นี่ๆคือจั่งเราเห็นอยู่ในขณะนี้
ครับ แม่นครับคือพืชอายุสั้น
โอ้เป็นการเตรียมที่ดีเนาะครับเนาะ
เราสามารถบริหารจัดการได้นะครับเราบ่ต้องไป เออ บกจกขุด
ครับ
จะปลูกพืชปลูกผักเสียรถไถเขาเลย
โอ้เขาบริหาร
ครับ มีแตกเขาได้รถไถสมเขาได้มันก็สะดวกสบาย
ครับ
ครับ
เข้าท่าเด้อครับพี่น้องเรามาชมกันเลยเนาะครับเนาะนี่เป็นบักแตงพันธุ์ใดครับนี่
นี่คือบักแตงบักแตงหอมครับไอ้
โอ
บัก้แตงหอม
แตงหอมแตงอมบ่ครับ
ครับมันจะเป็น ก็บ่แม่นแตงอมครับมันเป็นแตงหอมโบราณ หอมใบเตยหน่อยปุ้มๆนะครับนี่มันลักษณะหน่วยเพิ่น
อืม แต่แต่พ่อแต่แม่เราพู้นน่ะ
ครับหอมไปตะใบเด้
เก็บเมล็ดเก็บสายพันธุ์ได้บ่ครับ
เก็บได้ครับแตงสายพันธุ์นี่สามารถที่จะเก็บพันธุ์ไปปลูกในปีหน้าก็ได้พี่น้องบ่ต้องไปซื้อซ้ำๆหลายรอบ
อืมคือต้นไม้ต้นมุกแท้ต้นเพิ่น
ครับ ต้นลักษณะต้นนี่ใหญ่เพราะหยังผมฉีดน้ำหมักระบบอินทรีย์ได้พี่น้องเนี่ย
โอ้
ฉีดน้ำหมัก
บ่บ่มีเคมีเลยในนี้
น้ำหมัก ปุ๋ยนั่นใส่อยู่ครับแต่ว่าฮอร์โมนนั่นบ่ใส่
โอ้ใช้แต่เคมี อ๋อ
ยาบ่ใส่
ยาบ่ใช้
ครับ
ใช้แต่อาหารของพืชซึ่งเป็นปุ๋ยเนาะ
ครับหลักๆเฮาก็เฮ็ดกินเองเหลือกินเฮาก็ขาย
อืม ครับ
เหลือขายมาให้บักหอย
โอ
บ่บักหอยก็มี
้ เป็นบ่อบักหอยคือว่าง่ายๆซะของอยู่ในไร่หนึ่งที่เฮ็ดนี่
ครับ
มันผสมผสานกันมันมันเกื้อหนุนกันเนาะครับเนาะ
แม่นครับเห็นหมุนเวียนนำกันได้นี่คือลักษณะของแตงซองนี่นี่นี่
ครับ แตงซองคือหยังครับ
เหลืองๆนั่นครับนะ
ชื่อสายพันธุ์เพิ่นบ่แตงซอง
แตงซองตลาดที่เราไปซื้อน้ำตลาดนะครับ
โอ้โฮ แตงที่เราซื้อที่มันเป็นซองมา
ปลูก ปลูกพร้อมกันนี่นั่น
โอ้เหลืองเออเห่อแนวนี้
ครับนี่คือแตงที่สามารถเก็บพันธุ์ได้นี่เลี้ยวไปเขียวๆนี่แม่นเบิด
ทนทานกว่ากัน
ทนต่อโรคแล้วก็การเก็บเกี่ยวยาวนาน
ครับ
เก็บพันธุ์ได้อีก
อืม
ครับนี่คือข้อดีการเลือก แล้วก็รสชาติในการกิน
ครับ
มันจะหอมแซ่บแต่ว่าความดกมันจะอาจจะด้อยกว่าตัวนั้นเพราะว่ามันบ่ได้แปลงสายพันธุ์มาครับ
อื ม โอ้เอาปลูกหญ้าให้ปลูกหญ้าไว้เลี้ยงตั๊กแตนเลี้ยงงัวบ่ครับจังปลูกหญ้า
ตัวนี้คือต้นเดือยครับลูกเดือย
ฮะ
ลูกเดือยที่เขาไปใส่กับน้ำเต้าหู้ไปใส่เห็ดเต้าส่วน
เอามาแนวนี้ซั่นบ่ครับ
ไปเฮ็ดของหวานนี่ครับคือลักษณะต้นของเพิ่น
อ้าวคือเป็นแต่อยากได้สายพันธุ์นำแท้เด้แบ่งเป็นหน่อบ่ครับหรือเป็นจั่งใดลูกเดือยนี่
ครับ ลูกเดือยนี่เพิ่นจะปลูกด้วยเมล็ดเมล็ดเพิ่นจะออกช่อข้างบน
อืม
ครับออกช่อข้างบนนี่ก็คือหลุมนี่บ่าวเฉดปลูกประมาณสามเมล็ด
ครับ
แต่เพิ่นแตกออกเป็นสิบเป็นเศร้าเด้
ป๊าด
ครับการแตกกอเพิ่น
ครับ คือเฮาเอามานี่ มีคนรับซื้อหรือเฮามาลองปลูกเบิ่งครับ
อยากอนุรักษ์สายพันธุ์
แม่นบ่ครับ
มันเริ่มหายเริ่มจืดเริ่มจางอยากเอามาเก็บไว้รวบรวมไว้
โอ้โฮ อือๆๆๆ
อีกอย่างหนึ่งก็เวลาเราไปต้มกินแซ่บเด้
ครับ
ครับผู้ใดบ่เคยกินน่ะลองเบิ่งครับพี่น้อง
ใส่น้ำเต้าหู้ใส่หยังนั่นเนาะ
ครับบ่มันจะกินแบบลูกสดเอาเป็นพวงไปลวกมันมานั่งแกะกินก็ยังมีท่านตะวันรสชาตินี่แบบผมว่าสุดยอดเลย
โอ้ก็ได้คือกัน
ได้ครับแซ่บ
นี่คือลูกเดือย
ครับลูกเดือย
อะ
แล้วตอนเป็นพวงเป็นพวงเนี่ยให้บ่าวศักดิ์ศรีมาอัปเดตเบิ่งมันจะงามพี่น้อง
เนาะๆครับเนาะ โอ้คือเป็นแต่อยากอั่นเห็นหน่วยมันแท้เด้ครับบ่เคยเห็นจักเทื่อตอนแรกผมว่าเป็นหญ้าเดะนี่
ครับ <laughs>
แล้วมันบ่มีผู้ใดปลูกจักเทื่อเนาะบ้านเราเนาะ
ครับมันบ่มีครับมันเริ่มจะหายไปครับเริ่มหายเริ่มห่างบัดนี้ก็คือเห็นเรื่องเห็นความสำคัญ
อืม ครับ
อยากเอามาประดับไว้ในสวนครับเพื่อเป็นพี่น้องเพื่อให้คนรุ่นหลังรุ่นนี้ได้รู้ได้เห็น
อืม ครับ
ครับ
โอ้ว้าวขนาดครับบ่เคยเห็นแล้วก็ได้มาเห็นอยู่สวนของบ่าวเชษฐ์นี่เนาะครับโอ้มีหลากหลายอย่างแท้เนาะบัดนี้เนาะบักสีดอกสีดานี่ก็เติมเข้าไป
ครับเห็นเบิ่นบ่บ่าวศักดิ์ศรีสังเกตเบิ่งตัวนี้จะเป็นพืชที่ใส่หมุนเวียนปลูกหมุนเวียนอายุสั้น
ครับ ครับ
ตัวนี้จะเป็นอายุยาวขึ้นมาเนี่ยอยู่ทั้งข้าง
ครับ
ครับบักซีดาเป็นไม้ยืนต้นเป็นมะพร้าวจังซั่น
อืม
จะปลูกไว้ขอบข้างเฮาใส่
ไปไปนำกันได้เนาะ
ได้ครับเฮาใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นอยู่นี่เพิ่นก็ได้กินนำ
โอ้
ครับ
บ่ธรรมดา
บัดนี้สมมติว่าเฮาสิปลูกแต่บักซีดาเฮาก็เที่ยวแต่ตัดหญ้าแม่นบ่
ครับ
ครับเฮาเอาพื้นที่ตรงนี้มาปลูกของดีกว่า
อืมโอ้นี่คือหลักการหนึ่งไร่นะครับใส่ทุกอย่างของบ่าวเชษฐ์
ครับ
โอ้
พื้นที่มันมีหน่อยครับบ่าวศักดิ์ศรี
ครับ
เพราะว่าต้นทุนที่เฮาสิไปขุดไปลอกคลองให้มันกว้างมันใหญ่มันสิเบิดหลายอีกก็เลยยัดให้มันแบบเน้นๆครับ
อืม
ซ้ำปลากระป๋องนั่น
<laughs>
<laughs>
เปรียบเทียบได้ดีเลยครับโอ้นี่มีบักหุ่งอีก
ครับข้างล่างนี่ก็บักฮงนี่
อืม
ลูกเดือยบ่ชุด
ครับ
ตัดต้นเดือยออกเขาก็ถ่ายกินบักฮงต่อ
อืม
ครับ
มันเป็นพืชอายุสั้นบ่ครับลูกเดือยนี่
อายุสี่ซ้ำข้าวโพดประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
โอ
ครับ
้
ร้อยยี่สิบถึงร้อยห้าสิบมื้อ
โอ้ยชักสิอยากเห็นขึ้นมาแล้วนะครับ ว่าเพิ่นเป็นลูกแนวใดนี่ครับนี่คือกระบวนการเฮ็ดของบ่าวเชษนะครับก็มีพืชหลายบักพงบักพร้าวนี่ก็งามเขียวลุ่มๆไปนำกันเนาะ
<laughs> ครับ บักพร้าวนี่ก็อาศัยกินน้ำตัวนี้เด้ ผมบ่ได้เอาใส่เพิ่นเด้
อืม เฮ้ยพุ่นนะครับพี่น้องครับเขียวลุ่มๆเลย
ครับอาศัยกินกับปุ๋ยกับบักแตงกับอันนี้หากเพิ่นก็เกื้อกูลกัน หลายคนว่าปลูกนำกันบ่ได้ดอกบักพร้าวมาปลูกกับพืชพวกนี้บ่แม่นความจริงเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ครับ
สามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้ แต่ว่าเราต้องเติมธาตุอาหารให้เขานะ ครับแค่นั้น
อืม สามารถปลูกกับพืชล้มลุกได้เนาะครับเนาะ
ครับ
เหลือเชื่อแฮงโอ้แต่ว่าบักแตงพันธุ์อมนี่ผมมักพันธุ์หอมนี่ผมมักหลายแล้วล่ะเพราะว่าต้านทานโรคคักอีดีเนาะ
ทนโรคครับตัวนี้
ทนโรค
ทนโรคบ่ได้ฉีดยาจักเทื่อเด้อพี่น้อง
ครับ
ครับนี่ใส่แต่น้ำหมัก
อืม
ใช้แต่น้ำหมัก
โอ้ยหยวดโพดหาย
นี่ม้วนปลูกใหม่เฮาก็ปลูก
ครับ
ม้วนเก่าก็มีนี่ม้วนเก่าก็มีจังซี่ครับนี่
ครับ
ปลูกใหม่ก็ปลูกไป
โอ้ดีครับบักสีดอกสีดาของเพิ่น
ครับ
เฮ็ดดีเนาะเป็นร่องนี่ก็รู้สึกว่าย่างนี่ก็บ่แฉะบ่เชอะบ่แฉะเนาะมันดีเนาะ
ครับมันมันน้ำมันระบายได้ครับ
อืม
นี่มาเบิ่งในคลองนี่บ้าน
ครับ
ออกจากพุ่นก็คลองนี่ก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้อีกพี่น้อง
อืม
เนี่ย
อ้าวบ้านนี้ครับพี่น้องครับ
ครับเนี่ย
โอ้
เลี้ยงปลา
ครับ
นี่
เป็นปลาอิหยังแหน่ครับอยู่นี่
ตัวนี้จะมีปลาดุกปลาดุกอย่างเดียวเลยครับอยู่นี่
ครับ
ปลาดุกอย่างเดียวผมจะแยกประเภทปลา
แล้วเฮ็ดจั่งใดกินบัดนี้ยามยามเรามาเอานี่เราเราต้องใส่จั่งใดคือจั่ง
โอ้ยผมใส่สวิงตักเลยเอาหล่อไว้ยังสีก็พอพี่น้องนี่
อ้าวแม่นบ่ครับ
ครับช่วงนี้ก็สวิงสอนเอาเลยท่านจะกินเช้า
โอ้
ยามมื้อเช้ายามมื้อเที่ยงสิมาสอนเอาท่านสิทอด
อืมโอ้ว่าดีไปอีกแล้วเนาะครับคือเราบ่ต้องตึก
ท่านสิทอดสิปิ้งสิป่น ครับบ่ต้องไปตึกให้มันเมื่อยมันยาก
อืมตอนแรกผมก็คิดว่าโอ้บ่าวเสียสิเอากินจั่งใดคือเอาสวิงมาล่อเอาซื่อๆนี่
<laughs> แม่นครับซ้ำนั้นก็ได้กินแล้วซ้ำสิกินสองสามตัวก็พอแล้วพี่น้องตัวนี้ผมก็ปล่อยบ่หลายเด้
อืม ครับ
เป็นหยังผมก็ปล่อยบ่หลายผมสิลงรอบละร้อยตัวพอ
เป็นจั่งใดครับคือว่าจั่งซั้น
หนึ่ง มันจะประหยัดหัวอาหารเราบ่ต้องไปเกลือหลาย
โอ
ครับเนี่ย้ กะว่าเรากินเบิดรอบนึงหรือว่าขายเบิดรอบนึงเมื่อพี่น้องเฮามาอยากอยากซื้อก็ขาย
บ่บ่ ครับ ครับ
หลักๆก็คือเจ้าของกินครับ
อืม
ตาขายเบิดชุดนี่เอาชุดใหม่ลง
ถ้าเราเลี้ยงหลายเดะมันเป็นจั่งใดสมมุติว่าร่องนี้เราเลี้ยงจักห้าร้อยตัวจั่งซี้ได้บ่
โอ้ยมันเปลืองหัวอาหารมันก็ได้อยู่ครับแต่ว่าเราบ่บ่ได้จำเป็นที่ที่จะให้มันลดให้มันทันรอบต่อการกินต่อการตลาดนำนะครับ
อ๋อบ่จำเป็นต้องหลายแรง
เฮา แม่นครับเพราะว่าเลี้ยงไปหลายปึ๊บเพราะว่าปลาตัวใหญ่คนก็บ่อยาก
ครับ
แม่นบ่ครับเออ
อืมอาหารก็สิใส่หลายเพื่อให้มันใหญ่
เปลือง ครับเปลืองอัดเข้าไปให้มันใหญ่สองน้ำน้ำเสียก็มาบาด
โอ้
ครับปัญหามันหลาย
ว้าวอีกแล้ว
ครับ
เป็นแนวคิดที่ว้าวอีกแล้วครับพี่น้องครับบ่ต้องนี่ล่ะผมก็กำลังเคยได้ยินคือกันส่วนมากมีแต่ผู้ว่าเลี้ยงหลายๆเลี้ยงหลายๆเป็นตาซ้อน
อย่าลงหลาย ครับ อืม
โอ้ผลเสียมันก็คือ อาหารน้ำเสีย
อาหารต้นทุนตัวนี้ครับนี่
ครับ
ต้นทุนมันสูง
โอ้ เข้าท่าเด้อครับพี่น้องครับ
ครับเพราะว่าปลาดุกมันบ่กินแหนแดงเด้
เอ้า
บ่คือกบเด้
บ้านไปก็บ่กิน
บ่กินครับเห็นลอยก็ลอยอยู่จังซั่น
อืม เป็นประมาณจังซั่นนะครับพี่น้องครับ
ครับมาทางล่างก็นี่หมกหมูเป็นหมากแล้ว
อืมก็สิได้ก็สิได้หวานอีก
โอ้ ยกำลังหมากหน่อย
โอ้นะครับเนาะ
ก็มีเครืองามเครือบ่งามแต่ว่าเฮาก็ปลูกซับกันไปจังซี่
อืม
นี่ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยหม้องเดียวกินนำกันไปเบิด
เข้าท่าแห้งไปเรื่อยแต่เนาะครับบ้านนี้ครับ มักเบิดทุกสิ่งทุกอย่างอยู่นี่มันผสมผสานแล้วก็เป็นอีหยังที่มาเบิ่งมาชมแล้วมันมีความสุขนะครับ พี่น้องเย็นๆอยู่ในนี้เนาะ
แต่ว่าผมว่ามาเฮ็ดแนวนี้เด้อครับมันมีความสุข
ครับ
แบบออกสมมุติว่าไปเมืองเนาะไปกลับมากลับมาชมสวนอย่างสี่ห้านาทีว่ามันรู้รู้สึกว่ามันสดชื่นขึ้นมามันมีความสุขครับมันมีแรงที่มันฉุดขึ้นมาเฮาอีกนะครับ
ครับ อืม ครับ แม่นๆอยู่ดอกครับ ผมมานี่ผมยังว่ารู้สึกว่ามันลมก็เย็นๆเนาะครับบ่าวเชษฐ์เนาะ
ครับบรรยากาศก็จังซี่ละมาย่างเกี่ยวซ้ายเกี่ยวขวา
บรรยากาศ อืมทุ่งไร่ทุ่งนาเราดีแรงนะครับ
โอ้
พี่น้องครับ
นี่ครับเริ่มติดหมากแล้วนี่นี่ลักษณะหมากของเพิ่น
อืม อ๋อเพิ่นสิบ่แม่นหมากยาวแต่ว่าเพิ่นเป็นแตงหอมโบราณที่โอ้กินกับป่นกับหยังนี่บ่เดะนี่ครับ
ครับ แตงหอมโบราณ ครับแม่นกินกับป่นเอาไปตำก็แซ่บ
อืม
นี่ยอดเพิ่นยังอยากไปต่ออยู่เดะ
โอ้ ลักษณะการติดลูกมันก็ติดดีเนาะ
ครับ
ลูกเพิ่นหลายเติบอยู่เด้ครับ พี่น้องครับโอ้กิจกรรมหลากหลายนะครับหนึ่งไร่ใส่ได้หลายปานนี่บ่เดียวนี้หนึ่งไร่
โอ้ใส่ใส่ได้คักเลยครับ
โอ
นี่นี่นี่ผมผมปลูกไว้นี่ฝรั่งหงจ้วนซื้อนี่
้ ครับ เป็นสายพันธุ์ใหม่บ่ครับผม
นี่ สายพันธุ์ใหม่เฮาก็มาปลูกเสริมจังซี่
อืม
มาปลูกเสริมไป
โอ้ถ้า
ตัวหนึ่งบดรุ่นตัวหนึ่งเฮาก็กินตัวหนึ่งครับ
อืม มีหลายสายพันธุ์ให้เลือกกินได้เลย
ครับ
เข้าท่าตัวนี่ครับ พี่น้อง มีไปได้ได้ไปเห็นอิหยังงามๆก็ซื้อมา
ก็ซื้อมาเอาเขามาไว้ในสวนเจ้าของ
ครับ
ทางนี้ก็จะมีบักสีดาบักบวงบักบวบ
ผสมผสานกัน
ครับ
<laughs> เอาอยากกินปลาดุกนี่ก็มีบักบวบ
เห็นไหม มาแกงใส่กันเลย
โอ้ บักสีดงสีดาก็หลายนะครับ พี่น้องครับ เข้าท่าเขาอันนี้ไปเบิดนะครับพุ่นน่ะ ทางนี้มาก็สิเป็นบักบวบบ่ครับบาดนี้
บวบตัวนี้ก็จะเป็นผักไห่หวาน
เอ้าเว้าให้ฟังแหน่
นี่ครับคือ
ผมคือบ่เคยได้ยิน
ผักหุ่นไห่ผักไห่หวาน
ครับ
แล้วก็เอิ้นอีกชื่อหนึ่งบางหลายหลายพื้นที่อาจจะเอิ้นบ่คือกันเนาะ
บ้านเฮาคือบ่มีเนาะครับ
มันจะมี
ผักหุ่นไห่
มีบางพื้นที่ครับมีบางพื้นที่เป็นพืชโบราณเนี่ยครับแต่ว่ารสชาติดี
เขากิน แม่น เขากินแนวใดครับ
กินแซ่บ
สดๆบ่
เอาไปลวกกิน
ครับ
หรือจะกินสดๆกับส้มตำจังซี่ก็ได้รสชาติมันจะออกขมหวาน
โอ
ออ้ กขมๆหวานๆแต่ว่าเอา
กินยอดบ่ครับ
ครับกินยอดมันเอาไปใส่อ่อมใส่หยังนี่ผมว่าสุดยอดเลยมันสิบ่ขมคือผักใส่
อืม ครับ
ผักใส่มันจะขมท้ายเดียวนะครับ
ครับ
ตัวนี้มันจะออกขมหวานรสชาติเพิ่นก็เลยเป็นเอกลักษณ์ครับ น่าสนใจ
โอ้ น่าน่าสนใจ
ผมก็เลยนำมาปลูก
ครับตอนแรกผมว่าบักบวบ
ครับ <laughs>
บ่แม่น
ครับนี่
หมากหุ่นไห่
ผักหุ่นไห่
ผักหุ่นไห่โอ้นี่โอ้เป็นแต่อ่อมแซ่บอีหลีเนาะ
ใส่อ่อมใส่หยังนี่แบบ
อ่อมใส่บักหอยปังบ่าวเสียดได้บ่เนาะนี่
โอ้ยได้พอดีกันเลยครับ
<laughs>
ได้หอยปังก็เอามาพี่มาเก็บผักอันนี้ไปอ่อมใส่กัน
เนาะ
นี่สิกบบ่เอาจับกบมาก็มาอ่อมใส่กันเนี่ย
โอ้ครับมาอ่อมใส่ผักหุ่นไห่มาอ่อมใส่ยอดบักบวบ
<laughs> ครับ ครับนี่เบิดเด้อ
มีเบิดซุอย่างอีหลีครับ ถือว่าอาหารการกินอยู่นี่พุ่นนะครับบรรยากาศร่มเย็นๆ ฟังพุ่นก็มีค่อนข้างหลากหลายเด้ครับมีบักพริก เพิ่นเฮ็ดเป็นพืชที่สามารถขายส่งพ่อค้าแม่ค้าได้นำ เนาะมีบักพริกพร้อมเนาะทั้งพุ่นเนาะ
มีบักพริกบักเขือ
ครับ
บัก ถั่ว โอ้มีเบิดซุแนวแหล้วคันไปทางพุ่นก็หลาย
อืม ต่อไปทั้งพุ่น
ครับ <laughs> หลากหลาย
หลากหลายดีเนาะครับเนาะ
มาทางนี้ก็จะเป็นพวกตัวนี้จะเป็นบ่อบ่อตัวนี้มันจะ น้ำจากไร่นาฝั่งพุ่นครับมันจะไหลผ่านมา
ครับ อืม
เป็นบ่อส่งน้ำ ก็จะมีปลาธรรมชาติแน่ปลานิลแน่ครับนี่ ปลานิลก็มี
ถ้าเฮาบ่เฮ็ดตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้ก็คือไร่นาดีๆนี่ล่ะไว้ถ้า เฮ็ดได้อย่างเดียวคือดำนา
เฮ็ดได้แต่ข้าว
เฮ็ดได้แต่ข้าว
ครับ ถามว่าข้าวปีหนึ่งในพื้นที่หนึ่งไร่นี่มันได้เงินหลายบ่
บ่แล้วครับ
เอา เอาแบบผลกำไรออกมาอีหลีเอาไร่ละพันเนาะครับ
ไกลเทิงยาก
เหลือจาก หักหักลบกบทุนออกมาแล้วนะ
โอ้
ตัวนี้มันซ้ำสิเอาเงินพันหนึ่งนี่นี่เลียวเห็นบักแตงข้องเดียวมันก็ได้แล้ว
ครับ
ครับแม่นบ่ล่ะครับ
แม่นๆครับ
เออบ่ต้องไปร่วมปลาบ่ต้องไปร่วมกบดอก
โอ้ บ่ต้องไปรวมปลากบหรือว่าบักหอกบักหอยที่เฮาเลี้ยงเลย
แม่นครับ นี่คือหลักการคิดง่ายๆแต่ว่าคนเฮามันต้องเสียสละลองเฮ็ดเบิ่งก่อนจักไร่หนึ่งก็พอ
ครับ
ครับจะไปลองหลายค่อยๆปรับค่อยๆเฮ็ดเรียนรู้ไปนำ
อืม
คือจั่งผมเฮ็ดนี่ผมก็ค่อยๆขยายออกมาเรื่อยๆบ่หลายเด้ครับ
ครับ โอ้ เป็นหลักการที่แบบว่าหลายๆคนก็คาดบ่ถึงบางคนเฮ็ด สี่ห้าไร่ทุ่มทุนมา ดูแลบ่ทั่วถึง จบนะครับนี่เริ่มที่อะไรคือจังบ่าวเชษฐ์นะครับเพิ่นเริ่มไร่หนึ่ง
แต่ว่าอัดอัดให้มันแน่นแต่ว่าสำคัญนั่นผมว่ามันอยู่กับความสุขในการเฮ็ดนำครับเมื่อพี่น้องมีความสุขเฮ็ดไปแล้วมันมีความสุขมันก็อยากมีแรงอยากเฮ็ด
ครับ
หม้องใหม่ไปอีก ถ้าเฮ็ดไปแล้วมันเมื่อยมันก็อยากเซาแค่นั้นเองมันบ่มีหยังหยังหลายเด้ครับผมว่า
อืม โอ้แม่นอีหลีครับ สำหรับการเฮ็ดการเกษตรเนาะ
ครับ
ถ้าเมื่อยถ้าท้อแล้วมันก็บ่อยากเฮ็ด
ครับมีแต่อยากเซาเด้ เฮาหาเฮ็ดงานกรุงเทพเฮาไปหาเฮ็ดงานหม้องนั้นหม้องนี้ครับคันเฮาเฮ็ดแล้วเฮามีความสุขให้เฮ็ดโลดมาถึงทาง
ครับ อืม
แล้วเงินมันสิเข้ามาเอง
ครับ
ครับ
ต้องจะมีความสุขแล้วก็สิทุ่มเทเนาะคนเนาะ
แม่นครับ
ครับ
ต้องทุ่มเทกับการกับงานเฮานำ
อืมนี่ครับพี่น้องก็คู่คั่นที่เฮาเห็นอยู่เมื่อกี้นะครับ ตรงนี้เพิ่นแปลง เป็นบ่อขนาดเล็ก บ่อขนาดกลางโอ้ใหญ่เติบอยู่เด้อนี่เฮ็ดอีหยังครับนี่ทางฝั่งนี่
ตัวนี้คือเลี้ยงหอยปังกับหอยเชอรี่สีทองครับนี่
อื มครับ
จุดขยายออกมา
ครับ
เพราะว่าหอยปังนั้นต้นทุนมันจะต่ำในการเลี้ยงมันต่ำมันแทบสิบ่ได้ใส่หยังครับนี่คือลูกเพิ่นนี่คือชุดที่ลงใหม่
ครับ อ๋อตัวนี้ที่เรา อืมนี่ครับ
ครับนี่ ลงใหม่ขยายเองนะพี่น้องนี่
ขยายเองเฮ็ดเอง
ครับเฮ็ดเองเบิดตั้งแต่ขบวนการ
ครับ
ไอ้นำพ่อแม่พันธุ์มามาก็มาฟักเอง
ครับ
ครับตัวนี้ขยายใหม่ครับเขาเห็นแล้วเขาประสบผลสำเร็จแล้วสำเร็จแล้วเขาก็ขยายออกมาครับ
อืมหลังจากที่เราเรียนรู้แล้วเนาะ
ขยายพื้นที่ออกมา แม่นครับ
โดนบ่ครับเรามาเรียนรู้เรื่องบักหอยนี่ครับเราจั่งขยายออกมาได้
บักหอยนี่ศึกษาจริงจังนี่ก็อยู่ประมาณเอาเดือนเศษๆครับเดือนเศษๆสองเดือน
แค่นั้นบ่ครับ โอ้แสดงว่าไวแรงเด้อครับ
ครับ
ถือว่าไวคัก
ศึกษาพฤติกรรมในการกินการอยู่การวางไข่
ครับ
ครับเท่านั้น
อ๋อศึกษาแค่แป๊บเดียวครับสามารถเอามาต่อยอดได้พู้นนะครับสุดทีปสุดแดนพู้นน่ะบ่ธรรมดาเด้นี่ครับน่ามาเรียนรู้เด้ครับว่างนี่ครับน่ามาเรียนรู้แล้วก็การเฮ็ด
ครับจุดนี้จะเป็นหอยเชอรี่สีทอง
ตัวนี้เป็น โอ้ขยายแยกกันบ่ครับแยกแยกบ่
ครับต้องแยกครับเพราะว่าสอง
ใส่ร่วมกันบ่ได้บ่กับหอยปัง
บ่ครับสายพันธุ์มันจะมันมันจะผสมมันจะกลายพันธุ์ไปเลยครับตำหอยเชอรี่หน้ามาผสมกับหอยเชอรี่สีทองมันก็จะกลายเป็นหอยเชอรี่หน้าทันที
อืม อ๋อมันสู้เขาบ่ได้คือกัน
ครับ แม่นครับ
ตัวนี้หอยเชอรี่สีทอง
ครับตัวนี้คือชุดบ่อลงใหม่เนี่ย
โอ้มหาศาลเลยตัวนี้ครับ
ครับหลายแม่นเบิดนะครับพี่น้องแม่นเบิด
รุ่นนี้ โอ้พุ่นน่ะเป็นเหลืองๆอยู่ครับแม่นเบิดครับจักมื้อจักเว็นจั่งสิได้รุ่นส่ำนี้ครับโดนบ่
ตัวนี้ไส้นี่จะอยู่ประมาณเดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนหนึ่ง
ครับเลี้ยงไปอีกจักสองเดือน
อืม ครับ
ก็สามารถที่จะจับขายได้จับกินจับขายได้
จับขายได้จับกินได้
ครับจะใส่ประมาณเหรียญห้าเหรียญห้าเหรียญสิบ
ครับข้อดีของการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนี่เป็นจั่งใดครับตลาดเพิ่นเป็นจั่งใด
ตลาดกว้างแห้งเลยครับ
ตลาดกว้าง
ครับตลาดตอบรับนี่หลายแห้ง
ครับการบริโภคบ่ครับ
บานี้ การบริโภคการบริโภคเอาไปลวกจิ้มจังซี่มันจะแซ่บกว่าหอยเชอรี่หน้าเฮาหอยเชอรี่หน้ามันจะหยาบสองก็มีความเสี่ยงกับสารเคมี
โอ้ ครับ
ครับตัวนี้เฮาเลี้ยงเองบ่ต้องย้านเรื่องสารเคมีสามารถที่จะกินได้เบิดตามันเลย
อืมตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งถ้าเราเลี้ยงเองนี่เราสามารถกินได้แบบบ่
ครับ ครับ กินได้
บ่ต้องพะวงเนาะ
ครับบ่ต้องพะวงบ่ต้องไปย้านเพราะว่าเป็นหยังเขาคือว่าตาหอยเชอรี่มันมีสารพิษมัน
ครับ
เป็นหยังคือเมาก็เมาเพราะว่าหอยเชอรี่มันเป็นหม่องกระเพาะมันเนาะครับอยู่เทิงๆนั่นคือกระเพาะของเขาเวลามันกินเข้าไปเฮาก็ไปกินสมมติว่ากินสารเคมีมาเฮาก็ไปกินสารเคมีต่อประมาณนั้น
โอ
ค้รับ
จั่งว่าเขาให้เอาตามันออก
แม่นครับ
อืมกินยาฆ่าหญ้าก็อยู่หั่นล่ะอยู่กระเพาะนั่นล่ะ
แม่น แม่นครับ
โอ้
ก็เลยเป็นที่มาของสายเมาเส้นเมาเพิ่น
ครับก็ได้ความรู้อีกแล้วครับมื้อนี้ครับผมโอ้สำพ่อหม้องหั้นเนาะมันสิเป็นคือจั่งหญ้าคือจั่งยุงนี่เนาะอยู่หม้องตาเพิ่นนั่น
แม่นครับแม่น นี่คือบ่อเพาะหอยปัง
ครับ
จะเพาะไว้ยังสี่แล้วครับ
อืมนี่เด้อครับพี่น้องครับนี่คือบ่อเพาะหอยปังสามารถเข้ามาเบิ่งงานได้เด้อครับอยู่นี่ครับ
เพาะเองเลี้ยงเองหลายนะพี่น้อง
เพาะเองเลี้ยงเองพาด
นี่
จักมือครับจึงเก็บไข่ได้หลายปานนี้ครับ
นี่ประมาณ สอง สามสองสัปดาห์มั้งครับ
ขอถามไม่ได้อครับบ่าวเจตมันมีอยู่ประมาณจักโตถ้าไข่ซ้ำนี่ถ้าโดยเฮาเลี้ยง
ไข่รุ่นนี่ก็อยู่สมมติว่าลังหนึ่งบ่
พันโตถึงบ่
เบิดนี่บ่ครับ
เบิดนี่ครับ
เลยครับ เลยหนึ่งพันตัว
โอ้
ครับ นี่สมมติว่าห้างหนึ่งจังสิ
ครับ
มันก็มีแล้วเด้ครับนี่ คันห้างรุ่นใหญ่ประมาณนี้ก็จะอยู่สองสามร้อย ครับ
อืม
รุ่นนี้ก็จะร้อยก็โตครับตัวนี้หน่อย มันก็แล้วแต่ความสมบูรณ์ของหอยปัง
อ๋อ
ครับ
โอ้มันเครื่องหมื่นเหมือนตัวนี้ครับอยู่ในนี่
แม่นครับมันจะแตกไปเรื่อยๆ
โอ
พออนุบาลอยู่นี่แล้วฟักอยู่นี่แล้วเขาก็จะไปลงบ่อใหญ่
้ ครับ อืม นี่นะครับ โอ้เป็นการต่อยอด ให้เพิ่นแตกเองบ่ได้บ่ครับสำหรับหอยปัง
แตกเองก็ได้ครับแต่ว่าข้อเสียเฮาสิบ่ได้เป็นรุ่นเฮาต้องการที่จะเลี้ยงเป็นรุ่นเป็นรุ่นไป คือรุ่นนี้พร้อมที่จำหน่ายเฮาก็จำหน่ายออกไปนะครับ
อ๋อ
เฮาบ่ต้องไปคัดอีก
ซ้ำเด็กหน่อยเนาะครับปหนึ่งปสองปสาม
แม่นครับ
อืมถ้ารวมกันนี่เพิ่นก็สิ ห่วยมีตัวใหญ่มีตัวน้อยสิคัดขายลำบากเนาะ
แม่นครับ คัดขายลำบากแต่ว่ารุ่นนี้มันก็สิมีใหญ่หน่อยก็อยู่ในเกณฑ์ของเขา
ครับ
มันจะบ่หลุดกันแห้ง
บ่หลุดกันแน่
ครับ
โอ้ถือว่าเป็นข้อดี พี่น้องก็สามารถมาเรียนรู้การเพาะได้แบบโดยตรง ตรงนี้ก็เป็น พ่อพันธุ์แม่พันธุ์คือกันบ่ครับ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์หอยเชอรี่สีทองครับ อันนี้จะเป็นหอยเชอรี่สีทอง
อืม
นี่นะครับ
หอยเชอรี่สีทองนี่ขายจั่งใดครับผมถ้าเกิดว่าอ่ามีผู้พี่น้องเฮาสนใจเฮาขายจั่งใด
จะขายเป็น
ขายเป็นคู่บ่
ขายเป็นคู่ครับ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์บ่ครับ
ครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
คือฮู้ว่าเป็นตัวผู้ตัวเมียบัดนี้ครับมีบ่มีแนวสังเกตบ่
ก็อยู่มุมเปลือกครับมุมเปลือก
เปลือกคือกันเนาะ
ครับมุมเปลือกนี่ ตัวผู้มันจะ มันจะง่ำลง
ครับ
ตัวแม่มันจะหงายขึ้น
ครับ
นี่นะครับนี่คือตัวผู้นี่
โอ้
นี่ครับมันจะง่ำลงอย่างสี่
งามลงแนวนั้น
ครับ ส่วนตัวเมียนี่มันจะหงายขึ้นอย่างสี่ครับนี่นี่ความแตกต่างนี่ครับคือมุม มุมของฝา
ครับ โอ้สามารถเข้ามาเบิ่งได้เด้อครับตัวเมียกับตัวผู้ก็เบิ่งได้
ครับ
นะครับต้องอาศัยประสบการณ์พอสมควร
นี่คือไข่เพิ่นครับ ก็ขึ้นมาไข่
อืม ตัวนี้ต้องเอาไปเพาะอยู่บ่ครับสำหรับไข่หอยเชอรี่
ตัวนี้ก็เอาไปเพาะคือกันครับ ไปเพาะเพื่อที่จะเฮ็ดเป็นรุ่นคือกัน
แยกคือกัน
ครับ
อืมบ่ได้ปล่อยให้เพิ่นแตกเองอยู่ในนี้เลยตัวนี้ครับ
บ่ครับมันมันยากการบริหารจัดการมันยากก็คือให้เพิ่นเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็คือให้เพิ่นมีหน้าที่แค่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ครับ
ครับ
โอ้นี่ผมเป็นความรู้ได้ตลอด
อีกอย่างหนึ่งเวลาเราเราถ่ายน้ำบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จังซี่ลูกน้อยเพิ่นก็จะหลุดออกไปนำประมาณนั้นนะครับ
อ๋อ มันยากไปตั้งแต่การถ่ายน้ำเป็นต้นไปพู้นน่ะ
ครับ เพราะว่าขี้เพิ่นหลาย ตัวใหญ่ขี้เพิ่นก็หลาย
ครับ
ตัวน้อยเพิ่นก็ขี้บ่ค่อยมีเราก็เลี้ยงจนได้ใช้เพิ่นเราจั่งได้ถ่ายครับ
อืม
เปลี่ยนน้ำเพิ่น
ครับ นี่ก็ตัวนี้ก็พ่อพันธุ์แม่พันธุ์อีก อีกตัวหนึ่ง
ตัวนี้เป็นหอยปังครับนี่
หอยปัง
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์หอยปัง
ครับ แสดงว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่บ่ต้องเลี้ยงหลายก็ได้ตัวนี้เนาะครับ
แม่นครับบ่จำเป็นที่จะเลี้ยงหลาย
ตัวนี้ประมาณ
ตัวนี้จะอยู่ประมาณร้อยกว่าตัว
หลายบ่ ร้อยกว่าโต
ครับ ประมาณแปดสิบเก้าสิบคู่
ร้อยกว่าโตนี่สามารถสร้างไข่หอยตามที่เราได้เห็นเมื่อกี้นี้เลย
ครับแม่น
ออกมื้อละจักถ้าร้อยกว่าโตนี่ออกมื้อละจักไข่ครับโดยประมาณ
จะอยู่ประมาณค่าเฉลี่ยแล้วก็อยู่ประมาณสี่ถึงห้าฟอง
โอ้ก็ถือว่าหลาย
สี่ถึงห้าหั่งครับนี่
สี่ถึงห้าฟองกับว่าไป
ห้าหั่ง
หาห้างมื้อละพัน
ครับ
มื้อละพันโตได้
แม่นครับ
โอ้บ่ธรรมดาเด้อครับ
ถือว่าขยายพันธุ์ได้เร็ว
อืม ถือว่าขยายพันธุ์ได้เร็วแฮงนะครับ ปีการเบิ่งตัวผู้ตัวเมียเบิ่งออกบ่ครับบาดนี้
ลักษณะเดียวกันกับหอยเชอรี่สีทอง
ครับ
นี่นี่คือตัวตัวผู้ปลายจะงามลงนี่นะครับนี่นี่ตัวแม่จะง่ายขึ้นเห็นไหมครับจะแหวกขึ้นนี่
อืม อ๋อ อ้าตัวเมียมันคือมักง่ายเด้อ
ก็ธรรมชาติของเพิ่นคือ
<laughs>
คือคนเนาะ
โอ้ย
<laughs>
เนาะครับ ตัวผู้ตัวเมียบ่าวเชษฐ์เราเบิ่งออกเบิดนะครับ ผู้ใดมาชมสวนอยู่นี่ก็สิได้ประโยชน์ไปค่อนข้างหลายมื้อนี้ผมก็เพิ่งรู้คือกันว่าการเบิ่งตัวผู้ตัวเมียต้องเบิ่งแนวนี้นะครับ นี่คือสวนที่เฮาเบิ่งบ่ทันสุดเด้ครับพี่น้องครับ แต่ว่าสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอย่างต่อเนื่องเนาะครับเนาะนี่คือพื้นที่ไร่หนึ่งของบ่าวเชษฐ์แต่ว่าเพิ่นใส่ได้อย่างมาตรฐาน เป็นเกษตรกรตัวจริงอีกผู้หนึ่งที่เฮ็ดจริงเฮ็ดจังแล้วก็รูปแบบไอเดียนี่ ผมมักตรงที่ว่าพี่น้องบ่ต้องลงทุนหลายแล้วก็สามารถเอาไปต่อยอดอยู่โคกหนองนาหรือว่าหม่องใดของพี่น้องที่กำลังอยากเฮ็ดการเกษตรได้เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะอ่ะสำหรับมื้อนี้เฮาก็ส้มแบบอิ่มเต็มอิ่มละเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆถึงความสำเร็จแล้วก็ความงามของสวนของบ่าวเชษฐ์สำหรับมื้อนี้สมมาพระควรขอบพระคุณสำหรับบ่าวเชษฐ์ที่พาเยี่ยมชมครับมื้อนี้
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ